สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับกับรายการรักบ้านเกิดครับมาถึงในสัปดาห์นี้นะครับเรายังคงอยู่ที่จังหวัดน่านครับซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้ทราบกันไปแล้วกับการทำงานของหน่วยงานที่มีชื่อว่าอพทหรือว่าองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับมาในสัปดาห์นี้เรายังเที่ยวกันต่อครับแต่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนและน้องแป้งของเราจะพาไปสัมผัสอะไรกับความเป็นวิถีชีวิตของชาวน่านต้องตามทอมกับน้องแป้งไปเลยครับ
สนับสนุนโดย เท่ลุยลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ ปตท สร้างสรรค์ความแตกต่างที่เหนือกว่า Euro Decor Design Solution Mall ถนนติวานนท์ซอย สิบสี่
แป๊บนึงนะครับอาจารย์ครับ
โฮงกอง
เมื่อกี้คือห้องกองคืออะไรครับ
โฮงกองหมายถึงหอกลองนั่นเองค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นการให้อาหารโดยการใช้ให้จิ้งหรีดนะครับ
นะครับ อืมก็ปล่อยลงไปเลย
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเดินเข้ามาในนี้นี่ นี่ช่วงหลังๆรักบ้านเกิดของเรานี่ก็ก็เข้าป่าบ่อยนะ นี่เรามาที่น่านก็ก็มาเข้าป่าอีกแล้วแล้วก็แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาเข้าป่าของเราเนี่ยไม่ได้แบบมาแบบธรรมดา
ค่ะ
เพราะคุณแป้งจะพาเรามาดูอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนที่นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเป็นวิถีชีวิตที่แบบถ้าเกิดเข้าป่าแล้วก็ต้องเข้าไป
อืม
ประกอบอาหารกันในป่าแล้วจะทำยังไงนะคะ
ครับ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคือปกติแล้วถ้าเกิดสมมติว่านักท่องเที่ยวมาแบบนี้เนี่ยก็จะสามารถมามาทานอาหารแบบ
มาทานได้เลยครับ
แบบนี้ได้เลย
ได้เลยครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นอีกหนึ่งการท่องเที่ยวเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วพี่ทอมสังเกตดูนะคะว่าแต่ละอย่างนี่ไม่ทำลายธรรมชาติเลย
ฮะ
คือสามารถย่อยสลายได้เลยค่ะ
อ๋อนี่ไงน่ารักมากเลย
อันนี้เป็นห่อข้าวค่ะ
ห่อข้าวครับ
หัวข้าว
ที่ชาวเหนือนิยมห่อมากินในป่านะครับ
เออเออใบ
ครับ
อืม
ใบตองตึงอ่ะ
ใบตองตึง
ใบตองตึง
ครับ
ตึง
ตองตึงครับ
ใบตองตึง
ใบตองตึงนะพ่อเนาะนี่ไงสำเนียงได้ไหมเริ่มเป็นคนน่านแล้ว
แม่นะครับ
ตองตึง
ใบตองตึงอ่ะ โอ้โหมันน่ารักจังเลย
แล้วภาษากลางว่าใบพวง
ใบพวง
ครับ
อืม
เหรอพ่อ
ครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าชาวเหนือเรียกว่าใบตองตึง
ครับ
ค่ะ
แก้แล้วครับแก้ข้างในจะมีข้าวเหนียวอยู่
อ๋อมีข้าวเหนียวอยู่อ่ะก่อนที่เราจะแกะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงฝั่งนู้นเนี่ย
ทาน ทานได้ ฮะ
เอ่อถ้าลองเนี่ยก็
ย่างไก่ครับย่างไก่
ย่างไก่อยู่นี่เป็นนี่ไก่จากไหนฮะ
ย่าง ไก่จากหมู่บ้านครับ
อ๋อจากหมู่บ้าน
จากหมู่บ้าน
เลี้ยงเองค่ะ
ไก่พื้นเมืองอ่ะ
เลี้ยงเองไก่พื้นเมืองนะครับ
เลี้ยงเอง อ๋อไก่พื้นเมืองเลยฮะ
ครับ
นำนำมาแล้วก็มาทำข้างบน ถ้ามีคนเยอะก็จะมีมาเป็นตัวแบบนี้
อ๋อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
มาย่างกินแล้วก็หาของป่าไป
ครับ อืม
คือในชุมชนนี่มีหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหม
อืม
มี
ูจะมีไก่
มีหมดอ่ะ
มีหมดเลย
อืมมีหมดเลยเนาะอ้าวฝั่งนี้มาอีกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรครับ
นี่น้ำคอกครับ
อะไรนะฮะ
ชอบ
น้ำคอก
น้ำคอก
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
อ๋อน้ำดื่ม
นี่คือน้ำดื่ม
นี่น้ำดื่มฮะ
แม่ผม
นักเหรอ
น้ำคอกหรือน้ำดื่มโอ้นี่มาเป็นแบบนี้เลยเหรอฮะ
นักเลย
เป็นจอก
ไอ้จอกมันกระบอกมัน
อ๋อเป็นจอก
แก้ว
จอก
จอกจอก
แก้ว
จอกจอก
โอ้โหเป็นอ๋อ
ใช้ไม้
คารวะองค์ชายสิบสี่
ใช้ไม้แถวนี้ที่มีอยู่
อ๋อใช้ไม้ไผ่แถวนี้
ไม้ไผ่แถวนี้
น่ารักมาก
ก็ว่าเป็นเรื่องภาษากลางก็ว่าเป็น ขันน้ำ
เป็นแก้วน้ำแก้ว
แก้วน้ำ
แก้วน้ำแก้วน้ำ
น้ำ โอ้อ๋อและนี่เป็นเป็นเหมือนกระติกน้ำ มาเรียบร้อยโอ้โหบ้านน่ารักจังเลย
ค่ะ
นะครับ
เป็นบ้านโบราณแบบสมัยก่อนเหมือนกันนะคะเพราะว่าคนพื้นบ้านจะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ
ที่มีอยู่
อ๋อใช้ไม้ไผ่แถวนี้
ไม้ไผ่แถวนี้
น่ารักมาก
ก็ว่าเป็นเรื่องภาษากลางก็ว่าเป็นขันขันน้ำ
เป็นแก้วน้ำแก้ว
แก้ว
แก้วน้ำแก้วน้ำ
น้ำ โอ้อ๋อและนี่เป็นเป็นเหมือนกระติกน้ำ
เออกระติกน้ำ
ค่ะ
นะฮะน้ำอยู่ในนี้นะฮะ
ครับ
งั้นเป็นว่าทอมขออนุญาตรับประทานอาหารกันแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเราคงจะไปลุยกันต่อครับแหมตอนนี้อาหารรอเราอยู่เพียบเลยหิวแล้วขอกินครับ ต้มลำต้มเลย สวยจังเลยครับแป้ง
ค่ะสาซ่าน่าอยู่นะคะ
ตรง เออตรงนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับแป้ง
ตอนนี้เราอยู่ที่กลุ่มโฮมสเตย์นะคะชุมชนบ้านหนองเต่าค่ะตำบลม่วงตึ๊ดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญบ้านของที่นี่ต้องบอกว่าเป็นแบบดั้งเดิมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ของที่นี่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้างมีน้องหมา รอรับเราอยู่ด้วยน่ารักจังเลยอ่ะไปด้านในดีกว่าฮะเชิญครับ
ค่ะ
มาเรียบร้อยโอ้โหบ้านน่ารักจังเลย
ค่ะ
นะครับ
เป็นบ้านโบราณแบบสมัยก่อนเหมือนกันนะคะเพราะว่าคนพื้นบ้านจะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณแม่กันไหมคะ
ได้เลยครับผมสวัสดีครับแม่
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับอ๋อนี่คือเจ้าของบ้านเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะเจ้าของบ้านค่ะ
นะครับเจ้าของบ้านชื่อแม่อะไรครับแม่
แม่ขมอนค่ะ
แม่คำมอนงั้นผมเรียกแม่เฉยแล้วกันเนาะ
ค่ะค่ะ
นะจ๊ะ
และในส่วนของในส่วนของอพทเองก็เข้ามาดูแลก็มาตรวจสอบดูว่าโอ้โหบ้านหลังนี้ดูแลบ้านดีมากเลยเหมาะนะคะก็อยากจะมานำเสนอกับท่านผู้ชมทางบ้าน
ฮะ เหมาะอืม เนอะแต่บ้านหลังนี้สวยมากนี่คือเป็นแบบเดิมแม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
แบบเดิมค่ะไม่
เป็นแบบพื้นเมืองเลยนะคะบ้านหลังนี้
ไม่ได้เพิ่มเติมเลยค่ะแบบ
เหรอ
ค่ะ
เดิมตลอดมาเลยค่ะ
อ๋อแบบนี้เลย
ค่ะ
ตอนนี้น้องแป้งของเราเนี่ยพามาพบกับบุคคลอีกท่านหนึ่งที่ต้องบอกว่ามาให้ความรู้กับเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดนตรีดนตรีเหล่านี้ที่เล่นกันนี่เล่นในพิธีไหนหรือว่างานไหนบ้างครับพ่อ
ค่ะ
ดนตรีเหล่านี้ที่เล่นกันนี่เล่นในพิธีไหนหรือว่างานไหนบ้างครับพ่อ งั้นทองว่านะครับตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าครับว่าถ้าเกิดรวมกันแล้วทั้งวงครับกับสล้อซอปินจะเป็นยังไงบ้าง ดนตรีเหล่านี้ที่เล่นกันนี่เล่นในพิธีไหนหรือว่างานไหนบ้างครับพ่อ
ก็ก็เริ่มตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะ
อืม
มีมานานก็สำหรับ ดนตรี เรียกว่าสะล้อ
ครับ
ปิน
ปิน
ซอซอคือการขับเนาะ
ครับผม
ก็สำหรับงานบวช
อืม
แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่
ก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานบุญ
งานบุญครับ
ใช่ค่ะ
เนอะนะครับงั้นทองว่านะครับตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าครับว่าถ้าเกิดรวมกันแล้วทั้งวงครับกับสล้อซอปินจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันครับ การมาที่จังหวัดน่านในครั้งนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกว่าสนุกสนานมากเลยเดียวแล้วก็เหนื่อยมากเลยโอ้โหนี่แอบดื่มกาแฟคุณแป้งสนใจไหมฮะ
ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลยยินดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับมาถึงช่วงนี้ครับแหมเดี๋ยวให้น้องแป้งเชิญชวนนิดนึงดีกว่าเนอะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอยากจะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะมาเที่ยวจังหวัดน่านกันนะคะท่องเที่ยวแบบชุมชนค่ะมาร่วมกันสร้างสมดุลระหว่างสามสิ่งสามอย่างด้วยกันนะคะสามมิติที่จังหวัดน่านนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งสิ่งแวดล้อมนะคะเศรษฐกิจแล้วก็สังคมค่ะที่จังหวัดน่านนะคะ
และสำคัญเราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับเริ่มจาก All New Isuzu D-Max ครับขอบคุณมากเลยรวมไปถึงที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านครับองค์การบริหารการพัฒนา พื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการรักบ้านเกิดจะหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าทอมจะไปที่ไหนนั้นต้องติดตามชมให้ดีห้ามพลาดครับวันนี้ทอมและน้องแป้งต้องลาไปพร้อมๆกันเลยสวัสดีครับ ไปเราไปกันต่อดีกว่าแป้งเดี๋ยวพี่ต้องกลับกรุงเทพนะเก็บเสื้อผ้าก่อน